เราก็มาอีกประเด็นหนึ่งนะครับว่าปีชงตกลงเนี่ยมันมีกี่ปีมันมีชงร่วมไหมจริงๆเขาไม่ได้เรียกว่าชงร่วมถ้าคำว่าชงเต็มๆเนี่ยมันมีแค่ปีเดียวเช่นอย่างปีนี้ปีมะโรงก็ชงเต็มๆก็คือปีจอแต่ไอ้อีก2ปีนั้นเนี่ยคนจีนเขาเรียกว่าปีเฮงกับผัวหรือว่าไห่เป็นปีที่เขาเรียกว่า4ปีแห่งเคราะห์หมายความว่าอะไรหมายความว่าคนที่เกิดใน4ปีแห่งเคราะห์เนี่ยก็จะมีปีมะโรงคนจีนเรียกว่าขัดขัดเป็นภาษาแต้จิ๋วขัดภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเหมือนกับโทษภัยของตัวเองหรืออึดอัดนะขัดก็คือเหมือนกับอึดอัด นะส่วนคำว่าชงชงคือปะทะมาไม่ใช่ชงกาแฟชงโอวัลตินที่เขาพูดกันไม่ใช่นะ <laughs> คนละชงกันชงภาษาจีนตัวนี้คือภาษาตัวตรงและมีน้ำสองแต้ม นะครับแปลว่าปะทะปะทะในที่นี้เราบางทีเราเรียกสั้นๆคำว่าชงเนี่ยจริงๆเขาโบราณเขาไม่เรียกว่าชงหรอกเขาเรียกว่าปะทะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือปีจอตอนนี้ปีจอเนี่ยมันเป็นปีที่ปะทะตรงๆฉะนั้นจึงมีความหมายคือชงชงหมายความว่าปีนั้นห่างจากเจ้าปีนั่นคือ6นักษัตริย์นะก็เรียกหลักชงส่วนเฮงกับพัวเนี่ยห่างจากนักกษัตริย์ของปีเกิดเช่นอย่างปีนี้ปีมะโรงฉลูห่างจากมะโรง3ปีแปลว่าเฮงส่วนมะแมห่างจากมะโรง3ปีแปลว่าผัวห่างจากจอ3ปีแปลว่าผัวฉลูห่างจากจอ3ปีแปลว่าเฮงนี่เขาเรียกถึงบอกว่าซาเฮงซาผัวนั่นนะครับคือจึงรวมว่า4ปีแห่งเคราะห์ครับนี่คือความเป็นมาและ4ปีนี้เอามาจากไหนนะครับก็ในปฏิทินจีนไงครับในปฏิทินจีน นะครับเขาก็จะมีเขียนแต่ปฏิทินจีนเนี่ยเขาอาจจะเขียนว่าไท่สวยนะครับว่าปีนี้ปีอะไรนะก็จะมีปี แกซิงมาลงรอบนี้กี่ทิ่วฉลูรอบนี้โบสุกนะก็คือจอรอบนี้กุ้ยทิ่วนะฉลูรอบนี้ยิมสุกแล้วก็ซิงบีบีแปลว่าแพะผมแปลภาษาไทยฟังก่อนคือมาลงทองนะครับฉลูดินจอดินวัวน้ำสุนัขน้ำแล้วก็แพะทองตอนนี้ไอ้4อันเนี้ยก็คือเป็นหนึ่งใน4ปะทะที่เมื่อกี้ที่ผมพูด4ปะทะนี้มันก็เอามาใช้จริงๆ4อันนี้ก็มาใช้ในการที่เราจะดูบ้านช่องด้วยอันนี้ก็เข้าของคัมภีร์ฮวงจุ้ยครับนะตรงนี้ก็อยากจะให้ความรู้กับท่านผู้ชมว่าปีชงเนี้ยจริงๆเนี่ยมาจากที่ไหนจริงๆมาจากที่ไหนปีชงไม่ใช่เป็นของศาสนานะครับไม่ใช่เป็นของพุทธเถรวาทไม่ใช่ฮะไม่มีคัมภีร์ใน พุทธเถรวาทแน่นอนครับไม่ใช่เป็นของเต๋า 100% ไม่ใช่เป็นของพุทธมหายาน 100% แต่มีในคำของเต๋าและของมหายานมีอยู่บ้างแต่จริงๆคัมภีร์เรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องของโงเห้งเรื่องของโป๊ะหยีซี่เถียวเรื่องของการดูดวงดาวในกลุ่มเหล่านี้ถ้าท่านเคยดูสามก๊กท่านจะรู้เลยว่าคนสมัยก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขงเบ้งหรือจะเป็นในหนังโบราณเนี่ยกุยก๊กจือก็ดีหรือเรื่องของฮงสิงปั้งเกียงไท่กงก็ดีคนที่เป็นแม่ทัพคัมภีร์เหล่านี้โหราศาสตร์เหล่านี้คือคัมภีร์พิชัยสงครามครับ นี่คือตำนานพิชัยสงครามหนึ่งในหมวดของตำนานพิชัยสงครามครับไม่ใช่เกี่ยวกับศาสนานะไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยโงเห้งหรืออื่นๆเหล่านี้ไม่เกี่ยวอะไรกับศาสนาทั้งหมดแต่ตอนหลังคนเราเอามาประยุกต์ให้เข้ากับการเป็นอยู่ของประชาชนเช่นฮวงจุ้ยจากสมัยก่อนการตั้งทัพตั้งฐาน อย่างการดูดวงดาวก็ ตอนหลังก็มาแปลงมาเป็นการพยากรณ์อากาศเหมือนกรมอุตุแบบนี้นะเรื่องของโงเห้งการดูการรับทหารรับนายพลดูแม่ทัพต่างๆก็เอามาปรับวิธีการรับพนักงานต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นตามยุคตามสมัยส่วนเรื่องของการดูดวงดูดวงชะตาต่างๆก็เอามาปรับเพื่อให้ตำแหน่งหัวหน้าในกองในปีนั้นถ้าสมมติดวงตกดวงเฮงดวงชงเป็นแม่ทัพออกไปรบตายสถานเดียวพาทหารไปตายเขาก็ไม่เอานั่นนี่คือที่มาของตำนานพิชัยสงครามจนหมดเรื่องของสงครามก็ปรับเข้ามาอยู่ในเรื่องของหมวดศาสนาดังนั้นศาสนาก็จะมีทั้งของเต๋าของมหายานนะครับก็จะจึงแบ่งเป็นตำราของอี้จิงคือของเต๋าในตำราของหลิมจี้จงนะของพุทธมหายานก็จะถูกแบ่งออกมานะครับนะก็เข้ามาหมวดในศาสนามีบทบาทเกี่ยวข้องในช่วงที่ศาสนาเฟื่องฟูสงครามน้อยลงนี่คือที่มาของเรื่องของศาสตร์เหล่านี้ดังนั้นเนี่ยการที่หลายท่านให้ความรู้ศาสตร์เนี่ยผมก็ดูทุกคลิปทุกช็อตนะครับปีนี้ผม50ฝ่าแล้วผมก็เหมือนทุกคนนะครับอย่างที่ผมเคยโพสต์ว่า คนที่ไม่เชื่อเป็นคนไม่ผิดคนที่ไม่เชื่อเรื่องศาสตร์เนี่ยเป็นคนไม่ผิดผมก็เป็นหนึ่งในที่ไม่เชื่อนะครับเพราะที่ไม่เชื่อเพราะเขายังไม่รู้ไงการที่ไม่เชื่อคือการที่เขายังไม่รู้ก็เหมือนผมครั้งหนึ่งไม่ใช่ว่าผมเกิดมาต้องพ่อต้องแม่ผมเป็นสิงแสเลยไม่ใช่ผมเกิดมาจากความภายใต้แอนตี้ด้วยซ้ำกับในศาสตร์นี้แอนตี้มากๆและผมเรียนพุทธจ๋านะผมเรียนปริญญาธรรมหินยานผมเรียนเอกพุทธมหายานและซึ่งผมไม่เคยได้พิสูจน์สิ่งเหล่านี้แต่อยู่มาวันหนึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่บีบในชีวิตผมยกตัวอย่างเช่นผมรู้จักในกอแล้วมีอาจารย์เฒ่าคนหนึ่งมาทำนายผมว่า อ๋อคุณรู้จักนายกอใช่ไหมวันนี้เวลานี้เดือนนี้คุณกับนายกอต้องทะเลาะกันต้องเลิกคบกัน เราก็งง เอาตรรกะตรงไหนมาบอกเราจะต้องทะเลาะกันเลิกกันซึ่งเราคบกันมาเป็น10 ปีเขาเขียนใส่กระดาษให้เราเลยเขียนใส่กระดาษให้เราเลยวันเวลาให้เราด้วยซ้ำว่าต้องเลิกคบกันผมก็ เราคิดดูผมเนี่ยสายพุทธจ๋าเลยผมเคยไปนั่งปฏิบัติ ที่สวนโมกกับท่านพุทธทาสภิกขุพระที่จริงๆเนี่ยนะเขาจะเป็นคนไม่พูดมากสมัยก่อนพระจะไม่พูดเยอะส่วนใหญ่ก็ปฏิบัติเงียบเอาตัวเองเป็นคนสอนไปฝึกเป็นลูกศิษย์นะทุกปีก็ไปวัดพิกุลทองศิษย์หลวงพ่อแพรนะหลวงพ่ออุตมะที่เมืองกาญตอนนั้นไปสร้างสำนักสงฆ์ที่เมืองกาญให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เข้าไปกราบท่านไปสนทนาธรรมไปหลายๆหลวงพ่อหลวงพ่อลำไยนะก่อนจะไปหาก็เป็นแนวแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราผ่านวิถีแห่งความเป็นพุทธจ๋ามาเนี่ย ดังนั้น ในวันหนึ่งและเวลาหนึ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องราวเหล่านี้เราถึงกับนั่งคิดว่าเฮ้ยเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันคือสูตรมันไม่ใช่ตาทิพย์มันไม่ใช่ความบังเอิญเพราะสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดเนี่ยตัวเราเองเราเป็นลูกศิษย์เกจิอาจารย์เรายังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาเราจะกินข้าวกับอะไรเลยเรายังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เช้าจะมีเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่นี่เขากล้าคำนวณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากวันที่เราพบเขาเป็นเวลาแรมปีแล้วเกิดขึ้นจริงและวันที่เกิดขึ้นจริงมันเป็นลิ่มที่แทงหัวใจผมเลยว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ตาทิพย์ละ มันต้องมีสูตรจากวันนั้นจากความที่เราไม่เชื่อและเราก็ยังยืนความไม่เชื่อแต่เราต้องพิสูจน์กับไอ้ศาสตร์นี้ว่ามันทำไมถึงมันได้รู้พยากรณ์ได้แบบนี้ผมก็ลงทุนไปศึกษายิ่งไม่เชื่อยิ่งทำให้เราแตกฉานมากขึ้นยิ่งเราไม่งมงายยิ่งทำให้เรามีสติปัญญามากขึ้นและเราก็หาบทพิสูจน์จนวันนี้จึงได้กล้าพูดกับทุกคนว่าคนที่ไม่เชื่อ คือคนที่ไม่ผิดคนที่ไม่เชื่อคือคนที่ฉลาดแต่ถ้าฉลาดในที่นี้จะต้องต่อยอดความฉลาดด้วยการเข้าไปศึกษาให้รู้ว่าทำไมมันถึงมีจนปัจจุบันนี้ ตรงนี้คือหัวใจสำคัญ ผมก็เคยเป็นหนึ่งแบบคุณครับ